คุณหมอมาเฟียเผลอรักเมียคืนเดียว ในคืนที่เปลี่ยนหัวใจของคุณหมอ เสียงสายฝนโปรยปรายมาจากฟ้า คล้ายซ่อนความรู้สึกของคนสองคนที่เพิ่งเจอกันในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน หมอคณินกำลังจะกลับจากเวรกลางคืน ทว่าก็ต้องจอดรถกลางทางเพื่อช่วยหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังโต้เถียงกับคนขับแท็กซี่อยู่ เธอชื่อมิว คนแปลกหน้าที่เปียกปอนและสั่นเพราะสายฝน พร้อมกระเป๋าเสื้อผ้าใบเดียวในมือ คุณหมอช่วยด้วยนะคะ ช่วยฉันด้วย คืนนี้ฉันไม่มีที่ไปแล้วค่ะ เสียงของเธอสั่น แต่ดวงตาเหมือนพยายามเก็บความเจ็บปวดเอาไว้ข้างใน เขารู้สึกลังเล แต่ด้วยสัญชาตญาณและหัวใจบางอย่างที่ไม่รู้จัก เขาก็พาเธอขึ้นรถกลับคอนโดตัวเอง ในค่ำคืนนั้นกลิ่นฝนผสมกลิ่นสบู่จากร่างของเธอลอยมาแตะจมูกของหมอคณินจนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอนั่งขดตัวอยู่บนโซฟา เสื้อยืดของเขาหลวมโค้งจนไหล่ขาวโผล่พ้นออกมา คุณหมอ ถ้าฉันขออยู่แค่คืนนี้ พรุ่งนี้ฉันจะหายไป น้ำเสียงนั้นทำให้เขาเผลอมองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ เขาควรจะพยักหน้ารับเฉยๆ แต่ริมฝีปากกลับเผลอเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ถ้าจะอยู่ก็อย่าให้ผมเป็นคนเดียวที่นอนไม่หลับนะครับ เช้าวันต่อมามิวตั้งใจจะจากไปเหมือนที่สัญญาเอาไว้ แต่กลับเจอหมอคณินยืนพิงประตูครัวอยู่ มือถือแก้วกาแฟ ดวงตานิ่งแต่แฝงไว้ด้วยความหมาย ผมคิดว่าผมลืมคุณได้ แต่เมื่อคืนมันทำให้ผมรู้ว่าผมไม่อยากลืม หัวใจของเธอสั่นไหว เพราะนี่ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ทั้งคู่ไม่รู้ว่าจะจบลงแบบไหน ในคืนที่หมอไม่ยอมปล่อยให้เธอจากไป หลังมิวลุกขึ้นเก็บกระเป๋า หมอคณินก็ยืนกอดอกมองอยู่เงียบๆ เสียงฝนเมื่อคืนหยุดลงแล้ว แต่ในใจของเขากลับรู้สึกเหมือนพายุเพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้น คุณจะไปไหนล่ะ น้ำเสียงทุ้มต่ำเหมือนกดอารมณ์บางอย่างเอาไว้ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าอยู่แค่คืนเดียวนะคะ เธอหลบสายตาเขา คณินก้าวเข้ามาใกล้ราวกับไม่อยากให้คำพูดนั้นเกิดขึ้นจริงๆ แล้วคุณคิดว่าผมจะปล่อยให้ผู้หญิงที่ผมเสพร่างกายของเธอไปง่ายๆหรอกเหรอฮะ มิวชะงัก หัวใจเต้นแรงจนเผลอก้าวถอยหลัง แต่ด้านหลังคือเตียงนอนของหมอ คณินใช้มือผลักไหล่ของเธอเบาๆ จนร่างนุ่มนิ่มเอนลงบนฟูก คุณหมอ อย่าทำแบบนี้สิคะ เสียงของเธอสั่น แต่ในดวงตากลับไม่ได้ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง ผมก็ไม่อยากทำหรอกนะ แต่คุณทำให้ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาทาบตัวลงใกล้จนได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน ความเงียบในห้องมันเต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่ไม่มีใครยอมถอยห่าง เช้าวันนั้นมิวตื่นขึ้นมาในอ้อมแขนของหมอคณิน ร่างกายของเธอยังอุ่นจากสัมผัสเมื่อคืนนี้ เขามองเธอเหมือนกลัวว่าจะหายไป ผมไม่รู้ว่าเมื่อคืนเกิดจากความบังเอิญหรือหัวใจของเราอยากเจอกันจริงๆ แต่ผมรู้ว่าผมจะไม่ให้คุณจากไปไหนหรอก เธอเม้มปากแน่น เพราะในหัวใจลึกๆแล้ว เธอก็เริ่มไม่อยากจากเขาเหมือนกัน หมอไม่ยอมให้ใครแตะต้องตัวเธอ หลังจากเช้าวันนั้น มิวพยายามขอออกไปหางานทำ แต่หมอคณินกลับขับรถไปส่งเอง เขาอ้างว่าเป็นห่วง แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาไม่อยากให้เธออยู่ห่างสายตา ระหว่างที่เธอกำลังคุยกับเจ้าของร้านดอกไม้ข้างถนนอยู่ ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ที่ดูคุ้นๆ ก็เดินเข้ามาทักทาย มิว จำฉันได้ไหม เสียงนั้นมันเต็มไปด้วยความสนิทสนม คณินยืนมองอยู่ไม่ไกลนัก แววตาแข็งขึ้นทันที เขาก้าวเข้ามาโอบไหล่ของเธอไว้แน่น ราวกับประกาศสิทธิ์ เธอไม่ว่างคุยกับใครทั้งนั้นแหละ เพราะเธอเป็นของผม เจ้าของร้านมองหน้ากันอย่างเกรงใจ ส่วนชายคนนั้นถอยไปเงียบๆ เมื่อกลับถึงคอนโดประตูเพิ่งปิดลง คณินก็หันมาสบสายตากับเธอทันที คุณหมอ โกรธหรือคะเนี่ย โกรธแล้วก็หึงด้วย เขาตอบตรงๆ ก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้ มือหนาจับแขนของเธอไว้ แล้วผลักลงบนเตียง อย่างไม่ทันตั้งตัว ผมยังจำได้ทุกสัมผัสเมื่อคืนนี้ และผมไม่ยอมให้ใครได้ แม้แต่คิดจะแตะต้องคุณนะ น้ำเสียงนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นแรง ไม่รู้ว่าควรผลักเขาออก หรือปล่อยให้เขาเสพร่างกายเธอ ด้วยความรู้สึกที่กำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาก้มลงจนหน้าผากแตะกับเธอ อย่าทำให้ผมหึงอีก เพราะครั้งหน้าผมอาจคุมตัวเองไม่ได้จริงๆ ปมอดีตที่ตามมาหลอกหลอน เสียงเคาะประตูดังขึ้นในเช้าวันถัดมา มิวที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำสะดุ้งเฮือก เมื่อได้ยินเสียงชายคนหนึ่งตะโกนจากหน้าห้อง มิว เธอคิดว่าหนีฉันพ้นเหรอ คณินเปิดประตูออกมา แววตาเย็นเฉียบมองผู้ชายร่างสูงที่ยืนอยู่ นี่ คุณเป็นใคร เสียงทุ้มของเขากดต่ำ ผัวเก่าเธอไง ชายคนนั้นยิ้มเยาะ และฉันจะพาเธอกลับไป มิวหน้าซีด น้ำตาเริ่มเอ่อ แต่คณินก้าวเข้ามาขวางทันที มือใหญ่ดึงเธอมากอดไว้ด้านหลัง เธอไม่ไปไหนทั้งนั้น โดยเฉพาะกับคนที่ทำร้ายเธอ ประตูปิดลง คณินหันมามองหน้าเธอ สีหน้าเต็มไปด้วยความหวงและความโกรธ เขาเป็นคนที่ทำให้คุณหนีมาในคืนฝนตกคืนนั้นใช่ไหม มิวพยักหน้าเบาๆก่อนน้ำตาจะไหล คณินจับมือของเธอ แล้วพาเดินไปที่เตียง กดไหล่ของเธอให้เอนลงบนฟูกนุ่ม ตั้งแต่วันนี้ผมจะเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างคุณ คุณหมอ เสียงของเธอสั่นแต่แฝงมาด้วยความวางใจ เขาก้มลงมาจนลมหายใจร้อนผ่าวแตะผิวแก้ม ผมจะ เสพร่างกายของเธอด้วยความรัก ไม่ใช่ความรุนแรงแบบเขาหรอกนะ ในอ้อมแขนนั้น เธอรู้สึกว่าหัวใจเริ่มยอมแพ้ให้กับคนที่เมื่อไม่กี่วันก่อนยังเป็นคนแปลกหน้า ส่วนคณินเขารู้แล้วว่าต่อให้ต้องเผชิญอะไร เขาก็จะไม่ยอมให้ใครมาพรากเธอไปอีก หมอประกาศสิทธิ์ต่อหน้าทุกคน 2 วันหลังจากเหตุการณ์นั้น มิวต้องไปเซ็นเอกสารสมัครงานที่คลินิกสัตวแพทย์ใกล้คอนโด คณินยืนกอดอกอยู่ที่มุมห้อง ระหว่างที่เจ้าของคลินิก ชายหนุ่มผิวขาว หน้าตาหล่อสะอาด เดินมาพูดคุยกับเธออย่างสนิทสนม มิวใช่ไหมครับ ผมยินดีมากนะ ถ้าคุณจะมาร่วมงานกับเรา ขอบคุณค่ะ เธอยิ้มบางๆ คณินขมวดคิ้วทันที สายตาเจ้าของคลินิกที่มองมิวนั้น มันไม่ใช่แค่มองพนักงานใหม่ เขาก้าวเข้าไปยืนเคียงข้างเธอ ดึงเอวของเธอเข้ามาแนบตัว เธอคือเมียผมนะครับ เสียงทุ้มดังพอให้ทุกคนได้ยิน บรรยากาศเงียบกริบ มิวหน้าแดงวาบ เจ้าของคลินิกยิ้มเก้อๆแล้วผละไป คณินหันมาสบสายตากับเธอ จะได้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้คุณอีก คืนนั้นที่คอนโด เธอยังนั่งนิ่งอยู่บนปลายเตียง ไม่รู้จะโกรธหรือว่าเขินอายดี คุณหมอ ทำไมต้องพูดแบบนั้นต่อหน้าคนอื่นด้วยล่ะคะ เขาก้าวเข้ามาใกล้จนเธอต้องเอนตัวหนี แต่ก็ถูกมือใหญ่จับไหล่เอาไว้ แล้วก็ผลักลงบนเตียง เพราะผมหวง และเพราะผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าคุณเป็นของผม น้ำเสียงนั้นหนักแน่นจนหัวใจของเธอเต้นแรง มือเขาลูบไล้แก้มของเธอเบาๆ ก่อนก้มลงกระซิบ ผมไม่ได้แค่เสพร่างกายเธอ แต่ผมกำลังเผลอรักคุณเข้าแล้ว หัวใจของเธอร้อนเผาไม่รู้ว่าควรหนีไปไหน เพราะอ้อมแขนนั้นมันกลายเป็นที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว เย็นวันนั้นขณะที่มิวกำลังนั่งรอหมอคณินกลับจากเวร เสียงเคาะประตูรัวๆดังขึ้น พร้อมเสียงตะโกนที่ทำให้เลือดในกายของเธอเย็นวาบ มิว ออกมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้ เธอถอยหลังด้วยความกลัว เป็นเสียงของอดีตผัวเก่าที่เธอหนีมา หมอคณินเพิ่งเดินออกมาจากลิฟต์ เห็นเหตุการณ์เต็มตา เขาก้าวเร็วๆ มาหยุดอยู่ตรงหน้าประตู ก่อนจะเปิดออกอย่างแรง ออกไปจากตรงนี้นะ น้ำเสียงทุ้มต่ำกดดัน จนอีกฝ่ายชะงัก อย่ามายุ่งเรื่องผัวเมียคนอื่นนะ ชายคนนั้นยิ้มเยาะ ผัวเมียงั้นเหรอ คณินหัวเราะเย็น เธอคือเมียของผม และผมจะไม่ให้ใครทำร้ายเธออีกนะ เขาก้าวเข้าประชิดก่อนคว้าคอเสื้อของชายคนนั้นขึ้นมา แววตาที่เคยอ่อนโยนต่อมิวกลับแข็งกร้าวและเต็มไปด้วยโทสะ ถ้าฉันเห็นนายเฉียดเข้าใกล้เธออีก ฉันจะทำให้นายไม่มีแรง แม้แต่จะลุกจากเตียง อดีตผัวเก่าถอยออกไปอย่างไม่กล้าเอ่ยอะไรอีก คณินปิดประตู หันกลับมาหามิวที่ยืนตัวสั่นเทา เขาก้าวเข้ามากอดเธอแน่น ลมหายใจร้อนจัดข้างหู ผมไม่ยอมให้ใครแตะต้องคุณ ต่อให้ต้องใช้ด้านดิบที่สุดของผม เขาพาเธอไปนั่งที่ขอบเตียง ดวงตายังเต็มไปด้วยแรงของความหวงแหน มือใหญ่ประคองใบหน้าของเธอ แล้วค่อยๆผลักร่างของเธอลงบนเตียงอย่างนุ่มนวล เพราะผมไม่อยากให้ความกลัวจากเขาอยู่ในหัวของคุณอีก ผมจะเสพร่างกายของคุณด้วยความรัก จนคุณจำได้ แค่ว่าผมคือคนเดียวที่อยู่เคียงข้างกับคุณ น้ำตาของเธอไหล แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือความรู้สึกว่ามีใครสักคนพร้อมปกป้องเธออย่างแท้จริง ค่ำคืนนั้นหลังเหตุการณ์ที่ตึงเครียดผ่านไป คอนโดเงียบจนได้ยินเสียงลมจากระเบียง มิวกำลังนั่งซบอยู่ที่ไหล่ของหมอคณิน หัวใจเธอยังเต้นแรง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะกลัว มิว เสียงทุ้มเอ่ยเรียกชื่อของเธอเบาๆ คะ เธอเงยหน้าขึ้นสบตากับเขา แววตาที่มองลงมานั้นต่างจากทุกครั้ง อ่อนโยนแต่แฝงไว้ด้วยความจริงจัง ตอนแรกผมแค่คิดว่าจะช่วยผู้หญิงคนหนึ่งให้มีที่พักคืนเดียว แล้วก็แยกทางกัน แต่พอคุณก้าวเข้ามาในชีวิตของผม ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป ผมเผลอ ผมเสพร่างกายของคุณด้วยความรู้สึกที่ลึกกว่าแค่ความต้องการ หัวใจของมิวสั่นสะท้านกับคำพูดนั้น เขาขยับมือมากุมมือของเธอไว้ ก่อนดึงให้ลุกขึ้นยืนตรงหน้า ผมไม่อยากเรียกคุณว่าเมียคืนเดียวอีกต่อไปแล้วนะ ผมอยากให้คุณเป็นเมียตลอดชีวิต น้ำตาของเธอเอ่อจนพร่ามัว เธอพยายามหันหน้าหนี แต่เขาก้าวเข้ามาโอบเอวของเธอไว้ แล้วผลักลงบนเตียงอย่างแผ่วเบา ไม่ต้องตอบตอนนี้ แต่ผมจะทำให้คุณรู้ว่าผมรักคุณมากแค่ไหน เขาก้มลงใกล้จนลมหายใจผสานกัน อ้อมแขนที่กอดเธอแน่นทำให้เธอรู้ว่าบางทีเธอก็ไม่อยากหนีไปจากอ้อมแขนนี้อีกแล้ว เช้าวันถัดมาหมอคณินต้องไปประชุมที่โรงพยาบาลตั้งแต่เช้า มิวตื่นขึ้นมาพร้อมกลิ่นกาแฟที่เขาชงทิ้งไว้บนโต๊ะ และโน้ตสั้นๆที่เขียนด้วยลายมือว่า อยู่รอผมกลับมานะ ห้ามหายไปไหนนะ เธอยิ้มบางๆกับความหวงของเขา แต่หัวใจก็แอบกังวล เพราะในวันนี้เธอมีนัดสัมภาษณ์งานอีกที่หนึ่ง ซึ่งไม่ได้บอกเขาเอาไว้ ระหว่างรอสัมภาษณ์ เธอก็ต้องชะงัก เมื่อคนที่นั่งรออยู่ข้างๆ คือเพื่อนสนิทของอดีตผัวเก่า เขามองเธอด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนกระซิบ หมอคนนั้นคิดว่ารู้จักเธอดีเหรอ แต่เขาไม่รู้ทุกอย่างหรอก หัวใจของมิวร้อนวูบ ความกลัวอดีตกลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง เธอรีบลุกออกจากที่นั่ง แต่จังหวะนั้นหมอคณินก็ปรากฏตัวอยู่ที่หน้าประตู แววตาของเขาคมกริบ ทันทีที่เห็นชายแปลกหน้ามายืนใกล้เธอ เขาก้าวเข้ามาโอบเอวของเธอแน่นต่อหน้าทุกคน นี่ อย่ามาแตะต้องเมียของผม ไม่งั้นผมจะทำให้นายลืมไปเลยว่าผู้หญิงคืออะไร เสียงทุ้มของเขากดต่ำแต่หนักแน่นจนอีกฝ่ายถอย คณินหันมามองหน้าเธอ สีหน้ายังเต็มไปด้วยแรงหึง เขาจับมือของเธอไว้ แล้วพากลับคอนโดทันที เมื่อประตูห้องปิดลง เขาก็หันมาสบสายตากับเธอ ผมบอกแล้วว่าอย่าหายไปไหน ทำไมไม่ฟังกันบ้าง ฉันแค่อยากลองหางานทำเองนะคะ ความโกรธและความห่วงตีกันในหัวใจของเขา มือใหญ่จับไหล่ของเธอแล้วผลักลงบนเตียงอีกครั้ง ผมหวง และผมไม่อยากให้ใคร แม้แต่คิดที่จะมาแตะต้องคุณหรอกนะ เขาก้มลงกระซิบชิดใบหูของเธอ ด้วยเสียงที่แผ่วร้อน ผมจะเสพร่างกายของคุณ จนคุณจำได้ว่าที่ของคุณอยู่ตรงไหน อยู่กับใคร และต้องอยู่ตลอดไป หัวใจของมิวสั่นระรัว ไม่รู้ว่าควรโกรธหรือควรยอมแพ้ให้กับความรู้สึกที่มันเริ่มท่วมท้นในหัวใจ เช้าวันต่อมามิวตื่นขึ้นมา ท่ามกลางอ้อมกอดอุ่นของหมอคณิน เธอขยับตัวจะลุก แต่กลับถูกเขารั้งเอาไว้ด้วยอ้อมแขนที่แข็งแรง จะไปไหนล่ะ ผมยังไม่อยากปล่อยหรอกนะ คุณหมอ วันนี้คุณต้องไปทำงานไม่ใช่หรอกเหรอคะ ผมลางานไว้แล้ว เขายิ้มที่มุมปาก เพราะวันนี้มีเรื่องสำคัญกว่าผู้ป่วยก็คือคุณไง หลังจากนั้นเขาพาเธอขับรถออกนอกตัวเมือง โดยไม่บอกจุดหมาย2 ชั่วโมงต่อมารถจอดที่บ้านหลังเล็ก กลางสวนดอกไม้สีขาวที่บานสะพรั่ง ที่นี่ผมซื้อไว้ให้คุณ มิวหันกวับ ซื้อไว้ให้ฉันหรอกเหรอคะ อืม บ้านหลังเนี้ยจะเป็นที่ที่คุณรู้ว่าปลอดภัยเสมอนะ เธอเงียบ น้ำตาคลอ เพราะไม่เคยมีใครทำเพื่อเธอขนาดนี้มาก่อน คณินเดินเข้ามาใกล้ ค่อยๆโอบรอบเอวของเธอ แล้วดึงเธอมาแนบอก มิว ผมไม่ได้อยากแค่เสพร่างกายของคุณ ผมแค่เสพทุกลมหายใจของคุณ ทุกความรู้สึก หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เขายกมือขึ้นเชยปลายคางของเธอ แล้วผลักเบาๆ ให้เอนหลังไปบนม้านั่งไม้ท่ามกลางดอกไม้บาน ผมอยากให้คุณรู้ว่า ที่ของคุณอยู่ในหัวใจของผม ในอ้อมแขนและรอยยิ้มของเขา มิวเริ่มยอมรับกับตัวเองว่า เธอไม่ใช่เมียคืนเดียวของหมออีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นคนที่เขาจะรักไปทั้งชีวิต บ่ายวันหนึ่ง ระหว่างที่มิวกำลังรดน้ำดอกไม้ในสวนที่หมอคณินซื้อให้ เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดังเข้ามาใกล้ ก่อนที่ร่างสูงของอดีตผัวเก่าจะปรากฏตัวตรงประตูรั้ว มิว คิดถึงฉันบ้างไหม เธอชะงัก มือที่ถือบัวรดน้ำอยู่สั่นน้อยๆหมอคณิน ซึ่งเพิ่งกลับมาจากการซื้อของเห็นเหตุการณ์พอดี เขาก้าวข้ามประตูสวนเข้ามา ใบหน้าเรียบนิ่งแต่แววตาคมกริบ นี่ นายกล้าบุกมาที่นี่ คิดว่าฉันจะปล่อยเหรอเฮ้อ ฉันแค่มาคุยกับเธอไง ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว เธอเป็นเมียของฉันแล้ว เขาเดินมาคว้ามือของมิว ดึงเข้ามาแนบข้างลำตัว เหมือนประกาศให้ชัดเจน จากนั้นก็หันไปจ้องอีกฝ่ายหนึ่งด้วยสายตาเย็นเฉียบ ถ้าฉันเห็นนายอีก ฉันสาบานว่าจะทำให้นายไม่มีวันลุกจากเตียงได้ อดีตผัวเก่าถอยออกไป แต่ความรู้สึกหวาดกลัวในใจของมิวยังไม่ยอมหาย คณินพาเธอเข้าบ้าน ปิดประตูแน่นก่อนจะจับไหล่ของเธอ แล้วผลักลงบนเตียง ผมขอโทษที่ทำให้คุณต้องเจอเขาอีก แต่จำไว้นะมิว ผมจะเสพร่างกายของเธอ ด้วยความรักทุกครั้งที่คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย จนคุณมั่นใจว่ามีผมอยู่ข้างๆ เธอซบหน้าเขาลงกับหน้าอกของเขา น้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งปนอบอุ่น และในวินาทีนั้นเอง เธอรู้แล้วว่าต่อให้มีบททดสอบอีกกี่ครั้ง เธอก็จะไม่หนีไปจากเขาอีกเลย เย็นวันหนึ่ง คณินพามิวนั่งทานอาหารที่ระเบียงบ้านหลังเล็ก ลมเย็นพัดกลิ่นดอกไม้เข้ามา เขายื่นมือมากุมมือของเธอไว้ มิว ผมอยากให้คุณเลิกหางานนอกบ้าน แล้วมาช่วยผมทำคลินิกเล็กๆที่นี่ คลินิกเหรอคะ ใช่ คลินิกสัตว์เล็กสำหรับชุมชน คุณจะได้อยู่ใกล้ผม และผมจะได้ดูแลคุณทุกวัน ดวงตาของเธอสั่นไหวกับความตั้งใจของเขา นี่ไม่ใช่แค่การปกป้อง แต่คือการสร้างอนาคตร่วมกัน หลังจากเก็บโต๊ะอาหารแล้ว คณินดึงเธอเข้ามากอดจากด้านหลัง ผมไม่ได้อยากแค่เสพร่างกายของคุณหรอกนะ ผมแค่เสพทุกวันในชีวิตของผมกับคุณ เสียงทุ้มแผ่วทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เขาหันตัวของเธอมา เธอหลบตาเขา แต่ก็ถูกเขาผลักลงบนเตียงอย่างนุ่มนวล เพราะคุณคืออนาคตของผม แต่ความอบอุ่นกลับถูกทำลายลงในเช้าวันต่อมา มีซองเอกสารสีขาววางอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ข้างในคือภาพถ่ายของมิวกับอดีตผัวเก่า ภาพที่ถ่ายเมื่อหลายปีก่อน และข้อความสั้นๆว่า ผู้หญิงคนนี้เธอแน่ใจแล้วหรือว่า คู่ควรกับคุณหมอ คณินมองภาพนั้น แววตาของเขาแข็งขึ้น แต่ไม่ใช่เพราะความสงสัย เพราะเขารู้ว่ามีใครบางคนกำลังพยายามทำลายสิ่งที่เขากับมิวกำลังจะสร้างขึ้น คณินมองภาพถ่ายในมืออย่างใจเย็น ก่อนจะวางลงบนโต๊ะ มิวมองเขาด้วยความกังวล คุณหมอ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่อยากให้คุณเห็นภาพนั้น มิว คุณไม่ต้องขอโทษในสิ่งที่มันผ่านไปแล้วหรอก เขาเดินมาหาเธอ กุมมือของเธอไว้แน่น อดีตของคุณไม่มีวันทำให้ผมเปลี่ยนใจ ตอนนี้คุณเป็นของผม และจะเป็นไปตลอดชีวิตด้วย วันต่อมาคณินใช้เส้นสายเพื่อนตำรวจ หาข้อมูลจากกล้องวงจรปิดรอบบ้าน ภาพชัดเจนว่าคนที่เอาซองมาวาง คือเพื่อนสนิทของอดีตผัวเก่า เขากำหมัดแน่น แต่เลือกไม่บอกเธอทันที เพราะไม่อยากให้เธอกลัว คืนนั้นเขากลับบ้านเร็วกว่าปกติ เห็นมิวกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ในสวน เขาเดินเข้าไปโอบจากด้านหลัง จนเธอสะดุ้งเล็กน้อย คุณหมอทำให้ฉันตกใจ ผมตั้งใจ เพราะอยากให้คุณจำไว้ว่า ผมจะอยู่ข้างคุณเสมอ เขาหันตัวมาหาเธอ แล้วผลักลงบนเตียงเบาๆ ที่อยู่กลางห้องนั่งเล่น ซึ่งเปิดม่านให้ลมพัด ผมไม่แคร์อดีตของคุณหรอกนะ เพราะสิ่งเดียวที่ผมต้องการคือปัจจุบัน และอนาคตกับคุณ เสียงทุ้มต่ำของเขากระซิบชิดหู ก่อนตามด้วยคำที่ทำให้หัวใจของเธอสั่น ผมชอบคุณ ผมรักคุณ และผมจะเสพร่างกายของคุณด้วยความรัก จนคุณลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำให้เจ็บปวด มิวซบลงกับอกของเขา น้ำตาที่ไหลครั้งนี้ เป็นเพราะความอุ่นใจไม่ใช่ความกลัว และเธอรู้แล้วว่าไม่มีสิ่งใดพรากเธอออกจากเขาได้อีก เย็นวันหนึ่ง ระหว่างที่หมอคณินกำลังปิดคลินิก เพื่อนตำรวจโทรมา คณิน เราได้หลักฐานชัดแล้ว คนที่อยู่เบื้องหลัง ทั้งหมดคืออดีตผัวเก่าของผู้หญิงนาย หมอคณินกดโทรศัพท์จนมือขาว เขารู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องจบเรื่องนี้ให้เด็ดขาด คืนนั้นเขาขับรถพามิวกลับบ้าน แต่ก่อนเข้าบ้าน เขาให้เธอรออยู่ในรถ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากเงามืด ร่างสูงของอดีตผัวเก่าเดินออกมา พร้อมกับรอยยิ้มเย้ยหยัน มิวอยู่กับนายก็ไม่ต่างจากตอนที่อยู่กับฉันหรอก ต่างสิ คณินตัดบททันที น้ำเสียงแข็งเย็น เพราะผมรักเธอ ไม่ใช่แค่ต้องการเสพร่างกายของเธออย่างเดียว ไม่ใช่ต้องการที่จะมีพันธะอื่นใด แล้วก็ทิ้งเธอเหมือนนาย อีกฝ่ายโกรธจนพุ่งเข้ามาจะชก แต่คณินหลบได้ก่อนจะจับแขนบิดอย่างแรง ถ้านายเข้ามาใกล้เธออีกนิดเดียว แม้แต่ก้าวเดียว ฉันสาบานได้ว่าจะทำให้นายไม่มีวันลุกออกจากเตียง อดีตผัวเก่าถอยไปด้วยความเจ็บและอับอาย ทิ้งไว้เพียงสายตาเคียดแค้นก่อนจะหายไปในความมืด เมื่อคณินกลับมาที่รถ มิวมองเขาด้วยสายตาเป็นห่วงและกังวล เขาเปิดประตูเข้ามาแล้ว ดึงเธอเข้ามากอดแน่น ทุกอย่างจบแล้ว คุณปลอดภัยแล้วนะ เขาจับใบหน้าของเธอแล้วผลักลงบนเตียง ที่ห้องนอนทันทีที่ถึงบ้าน คืนนี้ผมจะทำให้คุณรู้ว่า คุณเป็นของผมทั้งหัวใจและร่างกาย เสียงทุ้มของเขาสั่นด้วยความรักและแรงปรารถนา หลายวันหลังจากเหตุการณ์เผชิญหน้า อากาศในบ้านกลับมาสงบ มิวเริ่มยิ้มได้มากขึ้น และคณินก็เหมือนชายที่วางอาวุธทุกอย่างลง เมื่ออยู่กับเธอ เย็นวันนั้นเขาชวนเธอทำอาหารด้วยกันในครัว เสียงหัวเราะของเธอดังก้องไปทั่วบ้าน คุณหมอทำหกอีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไร ผมถนัดเรื่องอื่นมากกว่า เขายิ้มที่มุมปาก แววตาสื่อความหมายก่อนเธอจะได้ถาม เขาก็ก้าวเข้ามาโอบเอว ดึงเธอไปซุกอก อย่างเช่น ร่างกายของคุณ ให้จำว่าคุณเป็นของผมนะ ค่ำคืนนั้นเขาพาเธอขึ้นห้องนอน และพาเธอขึ้นสวรรค์ผลักลงบนเตียงอย่างอ่อนโยน ในอ้อมแขนนั้น เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวปลอดภัยและอบอุ่น และได้อยู่กับเขาบนสวรรค์ชั้นเจ็ด แต่เช้าวันต่อมาความสุขก็ถูกขัดจังหวะ เสียงโทรศัพท์ของคณินก็ดังขึ้น เขารับสายเพียงไม่กี่วินาที สีหน้าก็เปลี่ยนไป อะไรนะ เกิดอุบัติเหตุที่โรงพยาบาล เขารีบแต่งตัวเตรียมออกจากบ้าน แต่มิวจับมือของเขาไว้ ให้ฉันไปด้วยได้ไหมล่ะคะ ไม่ มิว อยู่บ้านนะ อย่าออกไปไหน ผมขอร้องละ น้ำเสียงจริงจังของเขาทำให้เธอใจสั่น เพราะไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น มันเกี่ยวข้องกับเขาแค่ไหน และจะพาอะไรกลับมาสั่นคลอนหัวใจได้อีกครั้งหรือไม่ คณินรีบขับรถไปโรงพยาบาลด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ข่าวที่ได้รับคือมีคนไข้ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส และคนคนนั้นเอ่ยชื่อของเขา เมื่อเขาเดินเข้าไปในห้องฉุกเฉิน ชายที่นอนอยู่บนเตียงคือเพื่อนสนิทของอดีตผัวเก่ามิว ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยช้ำ แต่ดวงตายังมีแววร้ายกาจอยู่ หมอ ฝากบอกมันด้วยนะ ว่าฉันยังไม่จบกับมัน คณินกำหมัดแน่น รู้ทันทีว่าหมายถึงใคร และถ้าชายคนนี้ยังไม่จบ เรื่องนี้อาจจะย้อนกลับมาทำร้ายมิวได้อีก คืนนั้นเขากลับบ้านช้ากว่าปกติ มิวรออยู่ที่โซฟา สีหน้าเต็มไปด้วยคำถาม เกิดอะไรขึ้นคะ คณินนั่งลงข้างๆ ก่อนดึงเธอเข้ามากอดแน่น มีคนจากอดีตของเธออยู่ในโรงพยาบาล และเขายังคิดทำร้าย แววตาของเธอสั่นไหว แต่เขาประคองใบหน้าของเธอไว้ ไม่ต้องกลัว ผมจะปกป้องคุณไม่ว่าจะต้องทำอะไร เขาลุกขึ้นและพาเธอเข้าไปในห้องนอน ผลักลงบนเตียงเบาๆ แต่แฝงไว้ด้วยความหนักแน่น ผมไม่อยากเห็นคุณร้องไห้เพราะใครอีกหรอกนะ เขาก้มลงกระซิบที่ข้างหู ตั้งแต่นี้ไป ผมจะอยู่กับคุณด้วยความรักทุกครั้ง จนคุณจำได้ว่าคุณเป็นของผมคนเดียว ในอ้อมกอดอุ่นและน้ำเสียงมั่นคงนั้น มิวเริ่มรู้สึกว่าต่อให้เงาอดีตยังตามมา เธอก็ไม่กลัวอีกแล้ว เพราะเขาอยู่ตรงนี้2 วันต่อมาขณะที่คณินกำลังตรวจคนไข้ในคลินิก โทรศัพท์ของมิวก็ดังขึ้น เบอร์แปลกๆ แต่เสียงที่ดังออกมาทำให้เธอเย็นวาบ มิว ออกมาคุยกันหน่อยสิ ฉันรออยู่หน้าคลินิกนะ หัวใจของเธอเต้นแรง เมื่อรู้ว่าเป็นอดีตผัวเก่า เธอหันไปมองประตูห้องตรวจที่ปิดอยู่แล้วกำมือแน่น คราวนี้เธอไม่อยากให้คณินต้องปกป้องเพียงฝ่ายเดียว มิวเดินออกไปเผชิญหน้ากับเขา นายยังต้องการอะไรอีก กลับมาหาฉันสิ หมอคนนั้นไม่มีวันรักเธอจริงหรอก เธอสูดลมหายใจเข้าลึก ความกลัวที่เคยมีจางหายไป เขาไม่ใช่แค่รักฉัน แต่เขารักฉันมากด้วยความรัก จริงๆ ไม่ใช่ความรุนแรงแบบนาย ชายคนนั้นชะงักไปกับคำพูดของเธอ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง คณินมายืนอยู่ข้างเธอทันที มือใหญ่โอบเอวของเธอไว้ ก่อนจะพูดชัดถ้อยชัดคำ ผมจะพูดครั้งสุดท้ายนะ เธอคือเมียผม และผมจะปกป้องเธอไปตลอดชีวิต เขาพามิวกลับเข้าไปในคลินิก แล้วปิดประตูในห้องพัก เขาดึงเธอเข้ามากอด ก่อนจะผลักลงบนเตียงที่ใช้พักคนไข้ ผมภูมิใจในตัวของคุณที่เผชิญหน้ากับเขาด้วยตัวเอง เขาก้มลงกระซิบที่ข้างหู คืนนี้ผมจะทำให้คุณลืมทุกคำพูดของเขาเลย จนเหลือแต่ผมในหัวใจของคุณ หลังจากเหตุการณ์เผชิญหน้าครั้งล่าสุด อดีตผัวเก่าไม่โผล่มาอีกเลย แต่ข่าวลือกลับแพร่ไปทั่วหมู่บ้านว่ามิวเคยมีอดีตที่เลวร้าย คนบางส่วนเริ่มมองเธอด้วยสายตาไม่เป็นมิตร และนี่อาจทำให้โครงการคลินิกสัตว์เล็กที่คณินวางแผนไว้ถูกต่อต้านได้ คืนนั้นทั้งคู่เปิดแผนผังโครงการบนโต๊ะกินข้าว เราต้องทำให้คนเชื่อใจเรา คณินพูด น้ำเสียงหนักแน่น แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะคะ อยู่ข้างผม และทำให้พวกเขาเห็นว่าอดีตของคุณไม่ใช่สิ่งที่ต้องอาย วันที่เปิดคลินิก พวกเขายืนเคียงข้างกัน รับแขกจากชุมชน มิวช่วยอุ้มแมวจรตัวเล็กๆ ที่ลูกค้ามาฝากรักษา รอยยิ้มของเธอทำให้หลายคนเริ่มเปลี่ยนความคิด หลังงานเสร็จ คณินพาเธอกลับบ้าน เขาปิดประตูล็อกแล้วดึงเธอเข้ามากอดจากด้านหลัง วันนี้คุณทำให้ผมภูมิใจมาก เขาหันตัวเธอมาก่อนจะผลักลงบนเตียงเบาๆ ผมอยากได้คุณเพื่อบอกว่าผมรักคุณมากแค่ไหน เสียงทุ้มกระซิบข้างหูทำให้หัวใจของเธอสั่นระรัว ในอ้อมแขนของเขา มิวรู้แล้วว่า ไม่ว่าโลกภายนอกจะพูดถึงเธอยังไง ที่นี่คือที่เดียวที่เธอปลอดภัย และเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ สายฝนตกในเย็นวันนั้น มิวขับรถออกไปซื้อของใช้จำเป็นให้กับคลินิก แต่ระหว่างทางโทรศัพท์ของคณินก็ดังขึ้นจากเบอร์ไม่คุ้น คุณหมอคะ มีผู้หญิงประสบอุบัติเหตุ อยู่ตรงสามแยกนะคะ เธอบอกว่าชื่อมิว หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ คณินขับรถฝ่าสายฝนด้วยความเร็วสูง จนมาถึงที่เกิดเหตุ มิวถูกพยุงขึ้นรถพยาบาล ร่างกายมีรอยถลอกและใบหน้าซีดเซียว มิว ผมอยู่นี่แล้ว อย่าหลับนะ เขากุมมือของเธอไว้แน่น ราวกับกลัวว่าจะสูญเสียเธอไป ที่โรงพยาบาล แพทย์บอกว่าเธอไม่ได้บาดเจ็บรุนแรง แต่ต้องพักผ่อน คณินนั่งเฝ้าเธอทั้งคืน ไม่ยอมขยับไปไหน เมื่อเธอลืมตาขึ้น เขาก็ก้มลงมากุมมือ แล้วพูดเสียงสั่น ผมเกือบเสียคุณไป ผมไม่เอาแล้วนะมิว ผมไม่อยากเสี่ยงแบบนี้อีก เขาดึงเธอเข้ามากอด ผลักลงบนเตียงในห้องพักคนไข้เบาๆ คุณคือหัวใจของผม ผมจะรักคุณ เพื่อให้คุณรู้ว่าผมต้องการคุณ ผมต้องอยู่กับคุณทุกลมหายใจนะมิว น้ำตาของเธอไหลด้วยความซาบซึ้ง เพราะเธอรู้แล้วว่าเขาไม่ได้แค่พูดเพราะความใคร่เพียงอย่างเดียว แต่เป็นความรักที่มันล้นหัวใจจริงๆ